สังสารวัฏ วังวนแห่งภพ ทุกๆชีวิตต่างต้องเวียนว่ายตายเกิด วกวนอยู่ในวังวนแห่งนี้ อย่างไม่อาจปฏิเสธได้ สัตว์ใดที่ทำกรรมชั่ว จิตใจหมองมัวด้วยบาปอกุศล ย่อมส่งผลให้บังเกิดในทุกขติ มีอบายภูมิสี่อาทิ นรกภูมิขุมต่างๆที่สุดสยดสยอง เร่าร้อน รุนแรง เจ็บปวด ทรมาน เนิ่นนาน ดุจการหยุดนิ่ง มหานรกขุมที่ห้า มหาโรรุวนรก นรกที่เต็มไปด้วยเสียงร้องไห้ครวญครางดังกว่าโรรุวนรก โทษของน้ำเมา ในมหานรกขุมที่ห้า มหานรกภพภูมิแห่งความมืด ทุกสรรพสิ่งล้วนแต่เป็นสีดำ มีแต่เพียงนายเนริยบาลเท่านั้นที่สามารถมองเห็นสัตว์นรกได้ด้วยอำนาจแห่งกรรม เหตุการณ์ที่จะได้รับชมต่อจากนี้ ได้มีการปรับระดับความมืด ในส่วนของมหานรก ให้ลดน้อยลง พร้อมทั้งได้เพิ่มสีสันในบางส่วน อาทิ ดวงตาและฟันของนายเนรยบาล เพื่อให้อยู่ในระดับ ที่ดวงตาของมนุษย์ปุถุชนทั่วไป สามารถแยกแยะ มองเห็นได้ ความจริงของชีวิตคือ ทุกคนต้องตาย ไม่ว่าจะชาติไหนภาษาไหน จะเชื่อหรือไม่เชื่อ จะรู้หรือไม่รู้ ตายแล้วล้วนต้องไปสู่ปรโลก การไปสู่ปรโลก เขาไม่ได้ตัดสินกันที่ ใครหล่อ ใครสวย ใครขี้เหร่ หรืออัปลักษณ์ ใครรวย ใครจน ใครเป็นผู้ยิ่งใหญ่ มีพวกพ้องบริวาร หรือมีอำนาจวาสนามากเพียงใดก็ตาม แต่จะตัดสินกันที่บุญและบาป สิ่งใดที่ได้กระทำไว้ ก็จะเห็นเป็นกรรมนิมิตตอนใกล้จะละโลก ซึ่งจะเห็นได้ด้วยตัวของตัวเองเพียงลำพัง ผู้ที่อยู่แวดล้อม ไม่อาจจะเห็นได้ ใครได้กระทำความดีเอาไว้ ภาพดีๆก็จะเกิดขึ้นในใจ ใจก็จะผ่องใส สุคติก็จะเป็นที่ไป แต่ถ้าหากใครทำความชั่วเอาไว้ ภาพไม่ดีก็จะมาปรากฏให้เห็นเป็นกรรมนิมิตเช่นเดียวกัน ความหมองจะพากายละเอียดออกจากปากช่องจมูกแล้วผ่านเข้าสู่อุโมงค์มิติสีดำ ไปสู่มหานรก ภูเขาขนาดใหญ่ ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางมหานรก คือสถานที่ทำทัณฑ์ทรมานสัตว์นรก ซึ่งอดีตเคยเป็นผู้ผลิตน้ำเมารายใหญ่ ภูเขาขนาดย่อม ที่มีขนาดแตกต่างลดหลั่นกันลงไปมากมาย คือสถานที่ทำทัณฑ์ทรมานสัตว์นรก ซึ่งอดีต เคยเป็นผู้ผลิตรายย่อยไล่เลี่ยต่างกันไป ตามอำนาจแห่งกรรม บ่อพักทั้งหลาย ที่มีขนาดแตกต่างลดหลั่งกันลงไปมากมาย คือสถานที่ทำทัณฑ์ทรมานสัตว์นรก ซึ่งอดีต เคยเป็นผู้ขายรายใหญ่รายย่อย ไล่เลี่ยต่างกันไป ตามอำนาจแห่งกรรม โดยจะมีทั้งบ่อขนาดใหญ่ จุสัตว์นรกได้นับล้าน และจะมีทั้งบ่อขนาดเล็ก จุสัตว์นรกได้เพียงแค่รายเดียว สองข้างลำธารน้ำกรดสีดำ คือสถานที่ทำทัณฑ์ทรมานสัตว์นรก ซึ่งอดีตเคยเป็นผู้ดื่มน้ำเมาทั้งหลาย สัตว์นรก แม้เป็นเพียงแค่ผู้ดื่มน้ำเมาเท่านั้น ก็ยังคงมีรูปร่างที่ใหญ่โตปานภูเขาเหล่ากาเลยทีเดียว ยิ่งโตมากขึ้นเพียงใด ก็ยิ่งมีอายุที่ยืนยาว และความทุกข์ทรมานก็มากขึ้นเพียงนั้น นี่คือ สัตว์นรกปลายน้ำอดีตผู้ดื่มน้ำเมา และนี่คือ สัตว์นรกต้นน้ำ อดีตผู้ผลิตน้ำเมารายใหญ่ สัตว์นรก ที่ตัวใหญ่มหึมานี้ คือผู้ผลิตน้ำเมารายใหญ่ในเมืองมนุษย์ แต่ทว่าบัดนี้ ด้วยอำนาจแห่งวิบากกรรมดังกล่าว จึงส่งผลให้มาบังเกิด ภายในปล่องภูเขาขนาดใหญ่ ที่ตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางมหานรกขุมที่ห้า ซึ่งภายในปล่องภูเขาขนาดใหญ่นี้จะมีความเร่าร้อนรุนแรงอย่างยิ่ง เปลวไฟในเมืองมนุษย์ที่สามารถเผาผลาญชีวิตและสรรพสิ่งให้มอดเป็นจุณได้อย่างง่ายดาย ไม่อาจเปรียบได้กับอานุภาพความร้อนแรงของดวงอาทิตย์แม้สักเสี้ยวหนึ่ง ทว่า แม้ดวงอาทิตย์ที่มีอานุภาพยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้ แต่หากนำดวงอาทิตย์ทั้งดวง หย่อนลงในมหานรกแล้วล่ะก็ อานุภาพความเร่าร้อนของมหานรก สามารถทำลายดวงอาทิตย์ให้มลายหายสูญได้เพียงชั่วพริบตาเดียวเท่านั้น ด้วยผลแห่งกรรม อดีตผู้ผลิตน้ำเมารายใหญ่ในเมืองมนุษย์ กลับต้องมาเป็นผู้ผลิตน้ำกรดรายใหญ่ในมหานรก ที่ร้อนแรงยิ่งไปกว่าความเร่าร้อนใดๆ ด้วยความทุกข์ทรมานแสนสาหัส น้ำกรดสีดำร้อนนี้ จะไหลออกมาจากภายในกายของสัตว์นรกตลอดเวลา อย่างไม่มีวันเหือดแห้งไม่มีช่วงเวลาหยุดการผลิตเลย แม้น้ำกรดในเมืองมนุษย์จะมีอานุภาพที่รุนแรงสักเพียงใดก็ตาม จนสามารถกัดกร่อนทำลายได้แม้แต่หินผาเหล็กกล้า หรือแม้กระทั่ง สามารถฆ่าชีวิตมนุษย์ได้อย่างง่ายดาย แต่ถึงกระนั้น หากเปรียบกับน้ำกรดในมหานรกแล้ว น้ำกรดในเมืองมนุษย์ ก็ไม่ต่างไปจากหยาดน้ำฝนที่ชโลมผิวกายของสัตว์นรก ให้ชุ่มชื่นเย็นสบายเท่านั้น น้ำกรดสีดำที่อาเจียนออกมานี้ จะต้มและกัดกินละลายตัวเอง รวมทั้งไหลไปหล่อเลี้ยงทำทันทรมานสัตว์นรกทั้งหลาย ที่อยู่ถัดลงไปยังเบื้องล่าง และในทันทีที่ตายลง ก็จะบังเกิดแวบขึ้นมาใหม่ เพื่อรองรับทันทรมานต่อไปอีกวนเวียนอยู่เช่นนี้นานชั่วกัปกัลป์เป็นพุทธันดรเลยทีเดียว สัตว์นรกจะต้องชดใช้วิบากกรรมอยู่เช่นนี้ จนกระทั่ง กรรมเริ่มเบาบางลง เมื่อถึงเวลานั้น ปล่องภูเขาจึงจะเริ่มตื้นเขินขึ้น ตื้นเขินขึ้น อีกทั้งกายของสัตว์นรกก็จะค่อยๆหดเล็กลง หดเล็กลง และจะค่อยๆหดเล็กลงไปเรื่อยๆ กระทั่งในที่สุด ก็สามารถหลบหนีขึ้นมาจากปล่องภูเขาได้ จากนั้น จะต้องไปรับทันทรมาน โดยถูกนายนิรยาบาลช่วยกันจับกรอกน้ำกรดสีดำร้อนที่ด้านล่าง เป็นลำดับต่อไป